ไม่มีปัญญาทำมาหา มาวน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 ขนาดเขาไม่พูดถึงเหลอมาพูดถึงเขา มึงนี่เลวไม่ถามพ่อแม่มึงเลย <laughs> เอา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 ปล่อยเมียด่าไปนะครับ ปล่อยเมียด่าไป เดี๋ยว
ค่ะ อันนี้อยู่ในส่วนหนึ่งของไลฟ์ที่อิสระขึ้น หัวข้อคลิปไว้ว่าแมนหรือไม่แมนเนี่ยให้ เอฟ ซี เขาเป็นคนตัดสินนั่นคือเขาไม่ได้สนใจนะคะว่าการกระทำของเขาจะไปอะไรยังไงสนใจอยู่แต่ว่า เอฟ ซี ยังเอาเขาไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เอฟ ซี มองว่าที่เขามาด่าอดีตแฟนเอามาเล่าเรื่องอะไรพวกนี้มองว่าเป็นเรื่องถูกต้อง เอฟ ซี ก็ยังจะสนับสนุนเขาต่อไปนะคะแล้วตรงวรรคเนี้ยเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงที่กำลังเขียนเม้นแล้วก็ลามปามถึงพ่อแม่ของอีกคนนึงว่ามาเกาะทำคือมาเกาะทำมาหากินทำไมมึงไม่ไปถามพ่อแม่มันนั่นก็คือเขาบอกปล่อยให้เมียด่าไปนั่นคือคนที่คอมเมนต์เนี่ยคือเป็นเมียคนปัจจุบันของอิสระซึ่งดิฉันถึงได้บอกว่าถ้าเมียของอิสระคนปัจจุบันเนี่ยได้ถูกลากเข้ามายุ่งเกี่ยวเป็นเพราะว่าตัวเธอเองเธอก็โดดเข้ามาคลุกวงเอ่อมาคอมเมนต์นั่นคอมเมนต์นี่ไอ้น้องสาวมันกูไปนู่นไปนี่มาแล้วถึงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะเอาพฤติกรรมของคุณมาพูดถึงก็เป็นเรื่องปกติเพราะคุณก็คอมเมนต์เข้ามาวุ่นวายกับเขาไปยุ่งถึงพ่อแม่เขาเวลาเขาเอาคุณมาพูดคุณก็ต้องยอมรับตรงนั้นเนี่ยนะคะอันนี้คืออิสระเป็นคนพูดเองนะว่าคอมเมนต์เนี้ยเป็นคอมเมนต์ของเมียเขานะคะเมียเขาก็กำลังด่าทนายสมเกียรติอยู่ว่ามาทนายสมเกียรติมาเกาะกินไทยถามพ่อแม่หรือเปล่าคือมีลักษณะของการรามปามเรียกว่าเมียก็ปากแจ๋วไม่เบานะคะในขณะที่ถามว่ามีการพูดกันว่าด่าเมียผมก่อนถ้าผมจะด่าเมียมันบ้างเป็นอะไรยังไงผิดหรือไม่แมนตรงไหนไม่แมนตรงที่ว่าภริยาของทนายสมเกียรติไม่ได้เข้ามายุ่งอะไรเลยไม่เหมือนเมียของคุณนะอิสระที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าคนนู้นด่าคนนี้อยู่ตลอดเวลายังมีคลิปที่ไปนั่งไปอะไรกินข้าวกันกับอี fucking ก้อยไปคุยไปอะไรสารพัดคือเมียคุณโดดเข้ามาร่วมวงในการด่าคนนั้นด่าคนนี้เวลาโดนตัวเองตัวเองโดนถูกด่าบ้างก็ควรจะต้องหัดยอมรับบ้างนะคะยอมรับความจริงกันบ้างแต่ในคลิปนี้เราจะเห็นว่าอิสระยอมรับความจริงว่าเมียตัวเองนั้นแก่แล้วก็เมียเลี้ยงดูตัวเองไปฟังกันค่ะ
ค่อยไปทำกาแฟกินสักแก้วกัน ที่มันด่าเมียผมนะมันบอกว่าเมียผมนมเหี่ยวนะ เมียผมแก่นะเออ เมียผมขี้เหร่นะเออมันด่าเมียผมนะ แล้วมันเป็นลูกผู้ชายไหมอะเออมันแมนไหมอะ ทางทางนี้เมียผมแม่งนมอย่างงี้ สองมือนี่เออ ไม่ใช่เล่นเป็นแต่หัวเหมือนเมียมันน่ะเออ เมียมันนี่เล่นได้แต่หัว เออ นะ เมียผมนี่สองมือยังไม่พอมันไม่พอจับเลยอ่ะเออสองมือยังยังเหลือยังล้นเลยอ่ะ เออเมียมันนี่เล่นได้แต่หัว เออ แล้วบอกว่าเมียผมแก่ดูหน้าเมียมันก่อนเออถ้าไม่โปะอ่ะ เออ ต้องเอา ต้องเอาอะไรนะ ไอเนี้ยเกียงอ่ะเกียงอ่ะเออต้องให้ เมียมันเนี่ยต้องไปหาลุงพลนะลุงพลถนัดฉาบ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  นะลุงพลนะเออให้น้องแอนผสมปูนมาให้นะลุงพลก็ฉาบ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  ผมไม่เคยว่าอะไรเมียมันเลยนะแม่งมาว่าแต่เมียผมอยู่นั่นแหละไอ้ห่า อิสระโชคดีมีเมียแก่เลี้ยง แต่มันชาตินี้หาไม่ได้เออ เอางี้กุสุมา เออเมียแก่เลี้ยงกับเลี้ยงเมียแก่เอาไหน <laughs> มันว่าผมนะมันว่าผมว่าเมียแก่เลี้ยงนะเออ นะมันมันว่าผมเมียแก่เลี้ยงนะแต่มึงอะแม่งเลี้ยงเมียแก่ๆเอา
คุณเห็นไหมคะ อิสระมีปัญหากับทนายสมเกียรติ มีการพูดพาดพิงกันไปมา ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้มีใครเอ่ยชื่อใคร แต่ดิฉันว่าเราคนเราโตโตกันขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ พูดอะไรก็รับผิดชอบกันก็แล้วกันนะคะ อย่าโบยมาที่คนที่ไปเอ่ยชื่อไปอะไรยังไง ดิฉันคิดว่าทุกคนโตโตกันแล้ว ต่างคนต่างฟังแล้วรู้ว่าใครพูดถึงอะไรใครยังไง อย่างการเนี้ยนะคะ การที่เมียคุณเนี่ยเข้าไปวุ่นวายไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ในคอมเมนต์อยู่ตลอดเวลา อียานอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะคะ ถ้าโดนอีดานด่ากลับบ้างคุณก็ควรจะต้องยอมรับว่า ตัวคุณไปคอมเมนต์ปากหมาไว้อะไรตรงไหนนะคะ ถ้าเขาสวนกลับเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะ ในขณะที่คุณ ออกมาอวดว่าเมียคุณนี่นมตึงสองเต้ากำสองมือ ไม่หมดเมียของทนายสมเกียรติเนี่ยเล่นได้แต่หัวนม เมียคุณสมควรที่จะถูกคนเอามาพูดถึงเพราะเขาก็มาพูดถึงคนอื่นแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการพูดขึ้นไลฟ์แต่ในคอมเมนต์เนี่ยก็ยืนยันตัวเองว่าเป็นใครเป็น ตัวตัวผัวก็มายืนยันว่าเป็นเมียเมียกูว่างั้นเถอะนะแต่ ภรรยาทนายสมเกียรติได้ออกมาวุ่นวายตรงนี้ไหมคะ คุณลากเธอเข้ามาทำไมแล้วมาบอกว่าก็ด่าเมียกูกูก็ด่าเมียมึง ก็เมียมึงก็ด่าเขาเพราะฉะนั้นก็ด่ากันเฉพาะคนที่ด่านะ และเมียทนายสมเกียรติได้มาด่าอะไรไหมคุณเขาเอาเขาออกมานั่งพูดแล้วก็บอกว่าก็นี่กูก็แมนไงมาด่าเมียกูกูเลยด่าเมียมัน อย่าลืมว่าไอ้เมียกูของคุณนั่นน่ะ ก็เที่ยวด่าคนนั้นคนนี้ก็เที่ยวปากแจ๋วไปตลอดเหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งออกมานั่งยอมรับว่าเมียกูแก่แต่เมียกูเลี้ยงกูหัวเราะชอบอกชอบใจคุณยอมรับเองนะว่าเมียคุณแก่แล้วก็โง่เลี้ยงผัว นะคะในขณะที่คุณบอกว่ายังดีกว่าไอ้คนที่ได้เมียแก่แล้วต้องเลี้ยงเมีย เป็นสามีเป็นลูกผู้ชายก็ต้องดูแลลูกผู้หญิงเป็นเรื่องถูกต้องแต่คุณออกมานั่งหัวเราะชอบอกชอบใจ ตอนได้กับคนนั้นครั้งแรกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นี่เมียกูแก่และเมียกูเลี้ยงกูด้วยหัวเราะชอบอกชอบใจคุณยอมรับเองว่าเมียคุณแก่แล้วก็โง่พอที่จะเปย์ให้คุณนะคะถึงจะมาขึ้นไลฟ์ที่สามว่าเมียกูไม่ได้เปย์อะไรนะเมียกูแค่จ่ายแค่ตรงนั้นตรงนี้อันนั้นเรื่องของคุณแต่ในไลฟ์เนี่ยคุณยอมรับไปแล้วว่าเมียคุณแก่จริงแล้วก็เมียคุณก็โง่จริงที่จะเลี้ยงดูคุณ ทีนี้ ในส่วนที่คุณบอกว่าเมียคุณเนี่ยโอ้โหนมเต่งนมตึงเนี่ยโอ้โหสองขยำนี่โอ้โหต้องใช้สองมือโอบเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าพูดแต่ปากใครก็พูดได้ เอานมเมียมึงออกมาให้ชัดๆแล้วก็ขยำให้เห็นมีหลักฐานหน่อยค่ะอย่าพูดลอยๆนะคะอย่าทำตัวเหมือนไอ้พวยไม่มีหลักฐานอะไรอย่าทำตัวเหมือนอีถึกหลักฐานไม่มีพูดไปเรื่อยลูกเอาโทรศัพท์ไปส่งลูกเห็นว่าพ่อคุยกับผู้ชาย เอาหลักฐานมาเหมือนอีถึกอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เบิกความเลยนะในชั้นศาลว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ออกมาพูดข้างนอกว่ายืนยันว่าวันนั้นทำกับข้าวอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงผัว ลั่นอยู่ในสวนยางฝั่งตรงกันข้ามคุยกับผู้ชายคนหนึ่งจำเสียงได้ว่าเป็น พ่อแบม ถามว่าได้พูดในศาลไหมนี่คือคนฝั่งจำเลยที่จะเป็นแบบนี้คือพูดไปหมดอุ้ยเมียกูนี่นมขนาดนี้มึงเอานมเมียมึงออกมาแล้วก็จับให้เห็นมีหลักฐานหน่อยค่ะพูดกันให้ชัดๆนะคะไหนๆก็ยอมรับว่าเมียแก่แล้วแต่นมยังตึงอยู่เอามาดูหน่อยค่ะนะ เอาแบบนมไม่ได้ฉีดด้วยนะ ไอ้นมฉีดมา ไอ้ที่ใส่ยัดเป้าอะไรมาเนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่เอานะคะ เอาหลักฐานมาดูหน่อยว่านมใหญ่จริง กำสองเต้าจริงๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บอกให้ทั่วโลกรู้แล้วว่าเมียกูแก่ เมียกูโง่จ่ายเงินให้กู แก่แล้วแต่นมเมียกูยังตึงอยู่สองเต้าขนาดนี้ เอามาดูหน่อยค่ะ หลายคนเขาอยากเห็นหนุ่มๆหลายคนอยากจะเชื่อตาม เอามาดูหน่อยนะคะ เอาหลักฐานมาดูหน่อย แต่ที่แน่ๆ ที่แน่ๆ ตอนสมัยที่คุณยังดีกันอยู่กับทนายสมเกียรติ คุณน่าจะเคยไปบ้าน น่าจะเคยเห็น น่าจะเคยให้ความเคารพนับถือภรรยาทนายสมเกียรติอยู่ วันนี้เอาเขาออกมาว่าอย่างนี้โดยที่เขาไม่ได้มายุ่งมาเกี่ยวมาวุ่นวายอะไรเลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลกกอกเนี่ย คุณไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยเหรอ ในขณะที่เมียคุณนี่ด่าเย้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 าเจ้าเจ้าด่าคนนู้นด่าคนนี้ อวดด้วยว่านี่ฉันไปเล่นงานมาแล้วนะ อดีตแฟนเก่าของ อิสระอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ คุณลองคิดดูผู้หญิงที่ไหนแย่งผัวเข้ามาแล้วก็ออกมานั่งประกาศว่ากูไปถึงที่มาแล้ว ผัวเขานี่กูชิงเอามาเรียกว่าเหมือนกับกูไปตบเอามาถึงที่ อย่างนั้นเหรอคะผู้หญิงดี คุณเทิดทูนเทิดทูนไปค่ะ แต่คนอื่นเขาจะมองยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริงไหมคะ แต่ที่แน่ๆคุณรับแล้วนะ คุณยืนยันแล้วนะว่าเมียแก่แต่นมเต่ง เต่งแต่นมสมองไม่มีเพราะว่าเมียแก่ยังอุตส่าห์เลี้ยงผัวหนุ่ม เพราะฉะนั้นคุณพูดเองทั้งหมดนี้คุณจะโทษใครไม่ได้เลย